เอกนามกับพหุนามคืออะไรวะ ต้องไปถามยิ้มกับฟ้าใสดีกว่า เองฟังเราก่อนเอกนามกับพหุนามคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะเอง เราไม่เข้าใจเลยเราตกอีกแล้วเรื่องนี้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ ไปถามออมไหมใช่
ได้ได้ไปถามออมกันไปถามออม ออมคืออะไรอ่ะไม่รู้อะไรค่ะ ไปถามออมไหนออมวะ
ไหนออมอ่ะ ได้ไปหาออม
เอกนามกับพหุนามคืออะไรอ่ะ
อ๋อ เอกนามกับพหุนามเหรอ ได้เดี๋ยวเราอธิบายให้ มา มานั่งกันก่อน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรลักษณ์ชุมหล่อ ชั้นม หนึ่งศูนย์หก เลขที่ สามสิบห้า ค่ะ วันนี้หนูจะมาทำคลิปพี่สอนน้องเรื่องเอกนามและพหุนาม เสนออาจารย์อัญวดีวารีวานิชค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ เอกนาม เอกนามคือจำนวนที่สามารถเขียนในรูปการคูณกันของค่าคงตัวกับตัวแปรตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไป โดยที่เลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละตัวต้องเป็นจำนวนเต็มบวกหรือศูนย์เท่านั้นค่ะ ตัวอย่างของเอกนามเช่น สาม สาม เอ็กซ์ วาย ยี่สิบ เอ็กซ์ กำลังสอง ห้าสิบสี่ เอ กำลังศูนย์ x กำลังห้าค่ะ ส่วนที่ไม่ใช่เอกนามนะคะ ก็จะเป็น เจ็ด x กำลังลบสี่ เจ็ดจุดหนึ่ง สี่ส่วน x กำลังแปดค่ะ ต่อมาก็คือสัมประสิทธิ์ของเอกนาม สัมประสิทธิ์ของเอกนามหมายถึงค่าคงตัวที่อยู่ในที่คูณอยู่กับเอกนามนั้นๆ ตัวอย่างของสัมประสิทธิ์ของเอกนามนะคะ ก็จะเป็น ห้า x กำลังสอง จะมีสัมประสิทธิ์เป็น ห้า ค่ะ หก x จะมีสัมประสิทธิ์เป็น หก ค่ะ สิบสอง x กำลังศูนย์ จะมีสัมประสิทธิ์เป็น สิบสอง ค่ะ แล้วก็ x y กำลังสาม จะมีสัมประสิทธิ์เป็น หนึ่ง ค่ะ ดีกรีของเอกนาม หมายถึงผลบวกของเลขชี้กำลังของตัวแปรของเอกนามนั้นๆ เช่น ห้า x กำลังสอง y กำลังสาม จะมีดีกรีเท่ากับ ห้า ค่ะ สอง เอ็กซ์ วาย จะมีดีกรีเท่ากับ สอง ค่ะ สิบ x กำลังห้า จะมีดีกรีเท่ากับ ห้า ค่ะ x y z จะมีดีกรีเท่ากับ สาม ค่ะ ต่อมานะคะ เอกนามคล้ายกัน คือเอกนามที่มีตัวแปรชุดเดียวกัน ตัวอย่างของเอกนามที่คล้ายกัน เช่น ห้า เอ็กซ์ กับ เจ็ด เอ็กซ์ สามสิบ วาย กำลังสอง กับ ลบห้าสิบ วาย กำลังสองค่ะ ห้า เอ็กซ์ วาย กับ เจ็ด เอ็กซ์ วาย ค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็น สี่ วาย กำลังสาม กับ เก้า วาย กำลังสามค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของพหุนาม พหุนามหมายถึงเอกนามตั้งแต่สองตัวขึ้นไปมาบวกลบกันค่ะ เอกนามในพหุนามเรียกว่าพจน์ ตัวอย่างพหุนามเช่น ห้า เอ็กซ์ กำลังสาม บวก สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง บวก หก ห้า เอ็กซ์ วาย ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังแปด เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสี่ บวก วาย กำลังสี่ พหุนามในรูปผลสำเร็จ คือพหุนามที่ไม่มีพจน์คล้ายกันปรากฏอยู่ เช่น ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง บวก สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ ห้า เอ็กซ์ ซึ่งจะเป็นพหุนามที่ไม่อยู่ในรูปผลสำเร็จค่ะ และนี่คือหน้าตาของรูปผลสำเร็จค่ะ แปด เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สาม เอ็กซ์ จะเป็นพหุนามในรูปผลสำเร็จค่ะ ดีกรีของพหุนามหมายถึง ดีกรีสูงสุดของพจน์ของพหุนามในรูปผลสำเร็จ เช่น แปด เอ็กซ์ กำลังสาม วาย กำลังสอง ลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง วาย กำลังสอง จะมีดีกรีเป็น ห้า ค่ะ เจ็ด เอ็กซ์ กำลังห้า บวก สี่ เอ็กซ์ กำลังสาม บวก สอง เอ็กซ์ กำลังสอง จะมีดีกรีเป็น ห้า ค่ะ เก้า เอ็กซ์ บวก เอ็กซ์ วาย แซด บวก เอ็กซ์ กำลังสอง จะมีดีกรีเท่ากับ สาม ค่ะ การบวกลบพหุนาม แล้วก็การคูณนะคะ การบวกของพหุนามจะทำได้โดยการหาตัวแปรชุดเดียวกันมาบวกกันค่ะ ตัวอย่างเช่นโจทย์ข้อนี้นะคะ แปด เอ็กซ์ กำลังสอง บวก สี่ เอ็กซ์ บวก เอ็กซ์ วาย ซึ่งก็จะได้พหุนามในรูปผลสำเร็จดังนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เอ็กซ์ วาย กำลังสอง บวก สอง เอ็กซ์ กำลังสอง บวก สี่ เอ็กซ์ วาย กำลังสอง บวก เอ็กซ์ กำลังสอง จะได้พหุนามในรูปผลสำเร็จเป็นแบบนี้ค่ะ ข้อที่สามนะคะ สี่ เอ็กซ์ กำลังแปด บวก เอ บี บวก สอง เอ็กซ์ กำลังแปด จะได้พหุนามในรูปผลสำเร็จเป็นหน้าตาดังนี้ค่ะ ต่อไปการลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง บวก สิบสอง ลบกับ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง บวก สี่ จะได้พหุนามในรูปผลสำเร็จดังนี้ค่ะ ต่อมานะคะ สอง x กำลังสองบวกแปดลบกับลบเก้าบวก xy ลบ z จะได้พหุนามในรูปผลสำเร็จเป็นดังนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เก้า เอ บี กำลังสองบวก สิบ เอ กำลังห้าลบกับลบ เอ บี กำลังสองบวก สอง เอ กำลังห้าลบห้าก็จะได้พหุนามในรูปผลสำเร็จเป็นดังนี้ค่ะ ต่อไปการคูณ สาม x กำลังขออภัยค่ะ สาม x ลบสี่คูณกับ สาม x ลบสี่จะได้พหุนามในรูปผลสำเร็จเป็นดังนี้ค่ะ ต่อมานะคะ สาม x บวกห้าคูณกับ สอง x ลบเจ็ดจะได้พหุนามในรูปผลสำเร็จดังนี้ค่ะ ต่อมานะคะ สอง x ลบสามคูณกับ x ลบเก้าจะได้พหุนามในรูปผลสำเร็จดังนี้ค่ะ จบแล้วนะคะในเรื่องของเอกนามพหุนาม